กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech หก และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีและรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ช่อง Prime Tech หก คือช่องที่รวบรวมการรีวิวมือถือ gadget และเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบเข้าใจง่ายเนื้อหาครบและเหมาะสำหรับผู้ที่รักเทคโนโลยีทุกระดับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมือถือรุ่นเรือธงที่หลายคนรอคอยอย่าง New สองพันยี่สิบห้า Nokia 10 Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ในตำนานที่กลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่อีกครั้งด้วยดีไซน์พรีเมียม สเปคระดับสูงและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง Nokia สิบ Pro ห้า จี มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูแข็งแรงตามสไตล์ Nokia ตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะผสานกระจกคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกสัมผัส พร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในชีวิตประจำวัน หน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสคมชัด และรองรับอัตรา refresh สูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม และการรับชมวิดีโอลื่นไหลมากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งสายความบันเทิงและสายใช้งานจริง ในด้านประสิทธิภาพ Nokia สิบ Pro ห้า จี ใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงรุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่รองรับเครือข่าย ห้า จี อย่างเต็มรูปแบบช่วยให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วแรง การดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่และการสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงทำได้อย่างราบรื่น มาพร้อมหน่วยความจำแรมขนาดใหญ่และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกสูง การทำงานหลายแอปพร้อมกันหรือการเก็บภาพถ่ายและวิดีโอจำนวนมาก จุดเด่นสำคัญของ Nokia สิบ Pro ห้า จี คือระบบกล้องที่ได้รับการพัฒนาอย่างจริงจัง กล้องหลังหลายเลนส์ความละเอียดสูง พร้อมเทคโนโลยีประมวลผลภาพขั้นสูง ช่วยให้ถ่ายภาพได้คมชัดสีสันสมจริง และเก็บรายละเอียดได้ดีในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางวันกลางคืน หรือภาพบุคคลกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดสูงเหมาะสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอล พร้อมโหมดปรับแต่งความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคโซเชียล ในเรื่องของซอฟต์แวร์ Nokia สิบ Pro ห้า จี มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ใกล้เคียงกับ Android แบบดั้งเดิมทำให้การใช้งานลื่นไหลไม่มีแอปที่ไม่จำเป็นติดมาเยอะเกินไป พร้อมการอัปเดตความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์โนเกียมาโดยตลอดผู้ใช้งานจึงมั่นใจได้ทั้งในด้านความปลอดภัยและอายุการใช้งานในระยะยาว แบตเตอรี่ของ Nokia สิบ Pro ห้า จี ให้ความจุขนาดใหญ่รองรับการใช้งานตลอดวันแบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอเล่นเกม หรือใช้งานโซเชียลต่อเนื่องอีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จและบางรุ่นอาจรองรับการชาร์จไร้สาย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น สำหรับฟีเจอร์เสริม Nokia สิบ Pro ห้า จี ยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังชัดและมีมิติเหมาะสำหรับการดูหนังและฟังเพลง รวมถึงระบบความปลอดภัยอย่างสแกนนิ้วใต้หน้าจอและระบบสแกนใบหน้า ที่ทำงานรวดเร็วและแม่นยำรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้ว New สองพันยี่สิบห้า Nokia 10Pro ห้าG ถือเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผสมผสานความคลาสสิกของแบรนด์ Nokia เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างน่าสนใจ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหามือถือคุณภาพสูง ดีไซน์พรีเมียมประสิทธิภาพแรงกล้องดี และระบบที่เสถียรหากคุณกำลังตัดสินใจเลือกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าชอบเนื้อหารีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Prime Tech หก และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและไม่พลาดคลิปเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตจากช่อง Prime Tech หก